ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ Energy Saving ดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวีรชัยโรยนรินทร์ ควบคุมการผลิตโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกุลกนิษฐ์ทองเงา สนับสนุนรายการโดย ศูนย์วิจัยพลังงานมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Energy Saving ครับทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลธัญบุรีนะครับเจอกันกับผมปิยพงษ์ เคนทวายรับหน้าที่ดำเนินรายการในช่วงเวลานี้นะครับเวลาใหม่ของเราด้วยนะฮะมาเจอกันในเช้าของวันอังคารนั่นเองนะครับสำหรับรายการ Energy Saving ครับผลิตโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีร่วมกับศูนย์วิจัยและบริการพลังงานของทางราชมงคลธัญบุรีและสมาคมพลังงานทดแทนสู่ชุมชนแห่งประเทศไทยนั่นเองนะครับเช่นเคยครับเรื่องราวของพลังงานทางเลือกพลังงานสะอาดต่างๆนะและก็พลังงานที่ต้องบอกว่าทดแทนในตอนนี้เองเนี่ยก็เป็นประเด็นพอสมควรนะฮะเรื่องของพลังงานที่ต้องใช้จริงๆเนี่ยก็เป็นเป็นเรื่องที่ท็อป การพูดคุยกันพอสมควรนะฮะเรื่องของพลังงานจากโซลาร์เซลล์จริงๆก็จะมีประเด็นอยู่นะแต่ว่าผมเกริ่นประเด็นนี้ขึ้นมาก่อนว่าจริงๆเนี่ยโซลาร์เซลล์เองเนี่ยโอ้เป็นการพัฒนานวัตกรรมกันอย่างต่อเนื่องเดิมทีจะได้ว่าราคาสูงมากเลยแต่นวัตกรรมเรื่องของแผงเองแบตเตอรี่ที่ทางท่านวิทยากรของเราเนี่ยนำเสนออยู่ตลอดว่ามีการพัฒนาปรับปรุงกันอย่างต่อเนื่องทำให้การใช้งานเนี่ยต้องบอกว่ามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นกันด้วยรวมไปถึงเรื่องของประสิทธิภาพในอนาคตที่บอกว่าในประเด็นอื่นๆทั้งโซลาร์เซลล์พลังงานลมเป็นระบบไฮบริดที่จะต่อยอดที่จะนำมาใช้เกี่ยวกับเรื่องของการคมนาคมในอนาคตกันด้วยแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของการหาแหล่งพลังงานที่จะมาสนองในอนาคตกันด้วยนะฮะสัปดาห์นี้เราจะวกกลับเข้ามาในเรื่องของการพัฒนาในพื้นที่กันนะว่าในสิ่งเรื่องของพลังงานทดแทนพลังงานทางเลือกพลังงานสะอาดที่นำมาปรับใช้ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเองตอนนี้ เดินหน้าไปถึงจุดไหนอย่างไรกันบ้างและมีแนวทางมี Pilot Project ในเรื่องอะไรที่กำลังจะต่อยอดกันไปบ้างเดี๋ยวเราคุยกันกับท่านวิทยากรของเราในวันนี้นะฮะต้อนรับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิรชัยโรยนารินทร์อาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีและที่ท่านยังเป็นประธานที่ปรึกษาสมาคมพลังงานทดแทนสู่ชุมชนแห่งประเทศไทยต้อนรับอาจารย์เข้าสู่รายการสวัสดีครับอาจารย์วิรชัยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับผม
ครับผมต้องบอกว่าก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นชัดเจนฮะอาจารย์ฮะประเด็นนี้สักนิดหนึ่งครับผมอาจจะเป็นแบบเอาเอาเรื่องที่แบบ
ได้ยินชัดนะครับ ครับ ครับ
Talk of the Town กันหน่อย เราจะมีประเด็นเรื่องของอ่า เหมือนการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของโซลาร์เซลล์กับเรื่องของแบตเตอรี่ต่างๆมากมายตอนนี้เอาเอาเราไม่พูดถึงว่าเป็นใครยังไงทำอะไรนะอาจารย์แต่ถามว่าเทคโนโลยีณตอนนี้เนี่ยเขาก้าวไกลไปถึงขนาดไหนกันบ้างอาจารย์เป็นข้อมูลสั้นๆเพื่อแบบจะได้เห็นทิศทางเพราะเราก็พูดถึงเรื่องของอ่าวงวิชาการสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานทดแทนนะอาจารย์ในประเด็นที่เขา Talk of the Town กันอยู่ในสังคมออนไลน์สังคมต่างๆคนติดตามมากพอสมควรนะจริงๆเนี่ยโซลาร์เซลล์ในบ้านเราเองหรือเทคโนโลยีตอนนี้มันก้าวไกลไปถึงขนาดไหนแล้วอาจารย์
ครับ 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 ครับก็เรียกว่า Talk of the Town เลยนะครับที่ทางของ เน็ตไอดอลนะครับแล้วก็ทางการที่เป็น ค้าออนไลน์นะครับแล้วไปบริจาค แผงโซลาร์เซลล์ให้กับชาวบ้านนะครับแล้วก็ใน ราคาที่อาจจะต่ำกว่านะครับในทางของระบบใหญ่ที่เขาทำกันอะไรต่างๆพวกนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ทั้งสองฝ่ายก็ต้องบอกว่าทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าจะเป็นภาคของ เอกชนหรือว่าทางของ เน็ตไอดอลนะครับที่เขาได้ไปบริจาคเนี่ยจริงๆก็มีประเด็นที่อาจจะมีความคลาดเคลื่อนนะครับในในตัวของราคานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเห็นว่า ในการทำงานนะครับงานบริจาคหรือว่างานในลักษณะของการเรานำของไปให้กับประชาชนที่ห่างไกลจากพื้นที่สายส่งหรืออะไรต่างๆพวกนี้ก็อาจจะ อาจจะเป็นในเรื่องของการ ซื้อมาในราคาทุนแล้วก็แล้วก็ไปบริจาคให้ไปทำให้นะครับซึ่งพื้นที่ที่ติดตั้งเอ่ยก็อาจจะไม่ได้ทุรกันดารนะครับไม่ได้ต้องใช้แรงงานนะครับมากมายในการที่จะต้องติดตั้งหรือว่าขนส่งยากลำบากหรือแม้ทั้งว่า ในระบบเองระบบเองเนี่ยก็ไม่ได้มีชุดควบคุมอย่างเช่นว่า ไม่ได้มีตัวของ charging station ไม่ได้มีแบตเตอรี่นะครับที่มี ประสิทธิภาพสูงแบตเตอรี่เนี่ยมันก็อย่างที่บอกอะครับก็คือถ้าว่าเราใช้แบตเตอรี่ตะกั่วกรดหรือว่า แบตเตอรี่ deep cycle ที่ใช้ในรถยนต์ทั่วๆไป นะครับไปใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ก็ต้องบอกกับประชาชนว่า โดยส่วนใหญ่แล้วคนก็เข้าใจผิดกันนะครับโดยนำเอาแบตเตอรี่ที่มีราคาต่ำนะครับก็คือแบตเตอรี่ที่ใช้ในรถยนต์แบตเตอรี่ที่ใช้ deep cycle แผ่นธาตุใหญ่เนี่ย พวกนี้ต่างๆเนี่ยก็ราคาจะถูกกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับซึ่ง cycle ในการชาร์จเขาเนี่ยก็แบตเตอรี่รถยนต์ก็ประมาณสัก สองสามพัน ครั้งนะครับก็หกเดือนเจ็ดเดือนเนี่ยมันมันก็ต้องเปลี่ยนแล้วปีหนึ่งก็อาจจะใช้ได้สักปีหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือว่าต้องหาน้ำกรดน้ำกลั่นไปเติมไปบำรุงรักษาอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็พวกนี้ก็จะไม่แพงนะครับกิโลวัตต์หนึ่งก็ประมาณสัก สี่พัน ห้าพัน บาทนะครับก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนใช้งานเล็กๆก็ใช้งานได้เหมือนกันหมด นะครับ แต่พอเป็นของหน่วยงานของรัฐเนี่ยเราต้องการเรื่องความยั่งยืนเรื่องของการดูแลรักษาที่น้อยนะครับเพราะประชาชนในพื้นที่เนี่ยก็อาจจะไม่มีเวลามาเติมน้ำกลั่นน้ำกรดอะไรต่างๆพวกนี้ก็ต้องใช้แบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับก็เรียกว่าเป็นลิเธียมนะครับอาจจะเป็นลิเธียมไอออนลิเธียมแคดเมียมหรือว่าเป็นลิเธียมแมงกานีสต่างๆพวกนี้ซึ่ง พวกนี้เนี่ยก็เขาเรียกว่า maintenance free นะครับ maintenance free หมายความว่า ติดตั้งใช้งานครั้งหนึ่งเนี่ยก็อาจจะใช้ได้เป็นสิบปีเลยนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนน้ำกรดหรือว่าไปเติมน้ำกลั่นเมื่อเมื่อแบตเตอรี่แห้งหรืออะไรเหมือนที่ใช้ในรถยนต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ ลิเธียม แบตเตอรี่ชนิดนี้เนี่ยก็ มีราคาที่อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก กิโลวัตต์หนึ่งประมาณสักหมื่นสองหมื่นสามซึ่งมันก็สองสามเท่านะครับของแบตเตอรี่ตะกั่วกรดทั่วไปแต่ว่ามันใช้งานได้เป็นสิบปีเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เอาตัวของ ระบบที่อาจจะใช้แบตเตอรี่ในราคาที่ถูกมา compare หรือว่าไปเปรียบเทียบกับลิเธียมเนี่ยก็อาจจะ อาจจะไม่ค่อยยุติธรรมกับคนที่ทำงาน ในภาครัฐที่ไปทำงานอะไรต่างๆนะครับซึ่งอาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนได้ นะครับส่วนในเรื่องของกิโลวัตต์ในการติดตั้งก็เช่นกันนะครับถ้าเราซื้อน้อยๆหรือว่าแผงในทุกวันนี้ก็มีแผง tier one tier two นะครับ tier three ก็คือคุณภาพระดับหนึ่งระดับสองระดับสามพวกนี้ครับก็จะมีราคาต่างกันเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่ ภาครัฐเองเนี่ยจะต้องมีควบคุมมาตรฐานมอกต้องเป็นระดับของ tier one นะครับแผงโซล่าก็จะมีคุณภาพที่รับประกันสิบห้าปีนะครับต่างๆพวกนี้ก็จะทำให้ราคาจะสูงกว่าสักประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับผมว่าทั้งสองฝ่ายก็มีความตั้งใจดีครับตั้งตั้งใจดีแต่ว่าทางวิชาการก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็ต้องให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายด้วยซึ่ง ผมคิดว่า กลับกลายเป็นเรื่องที่ดีครับเป็นเรื่องที่ทำให้ประชาชนเนี่ยหันมาสนใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมในเรื่องของพลังงานสะอาดแล้วก็ได้มีความรู้ความเข้าใจกันมากขึ้นถ้าไม่มีเรื่องมีราวต่างๆพวกนี้ก็อาจจะทำให้ประชาชนอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าคลาดเคลื่อนได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าทั้งสองฝ่ายก็ในราคาก็สมเหตุสมผลนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีต่างกันแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง การทำงานบริจาคกับการทำในเชิงของ ระดับสเกลใหญ่หรือว่ามีเรื่องของการค้าเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยก็อาจจะ ส่วนหนึ่งนะครับคนทำงานสำหรับไปรับงานมาบริษัทรับงานมาก็อาจจะต้องมีกำไร สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับแต่ว่าซื้อของไปบริจาคเราก็ไม่ได้คิดกำไรนะครับเพราะเราไม่ต้องดูแลรักษาต่ออะไรเงี้ยนะครับเพราะนั้นเนี่ย การรับประกันงานก็ไม่ได้มีมากเหมือนภาครัฐไปทำให้ต่างๆพวกนี้ก็ต้องความยุติธรรมและผมคิดว่าทั้งสองฝ่ายก็ เข้าใจตรงกันแล้วนะครับตอนนี้ก็ในฐานะที่ผมเองก็เป็นประธานที่ปรึกษาสมาคมพลังงานทดแทนสู่ชุมชนแห่งประเทศไทยเนี่ยครับก็พยายามที่จะให้ความรู้มาเป็นเวลาเป็นสิบสิบปีนะครับเราก็ มีเสวนามีการจัดอบรมแต่ก็นั่นแหละครับก็ยังไม่ได้เข้าถึงภาคประชาชนที่มีความเข้าใจกันทั่วทั้งประเทศอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากเตือนว่า บางครั้งข้อมูลข่าวสารเนี่ยก็อาจจะไม่ไม่ตรงกันนะครับในความเข้าใจเพราะนั้นก็ความคลาดเคลื่อนก็เกิดขึ้นได้นะครับวันนี้ก็เป็นสิ่งปกติครับในสังคมทุกวันนี้ในเรื่องของการสื่อสารก็บางครั้งก็อาจจะเร็วเกินไปนะครับการแชทการไลน์หรือว่าการที่การสื่อสารทางเดียวนะครับที่เขาเรียกว่าการสื่อสารทางเดียวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook อะไรต่างๆพวกนี้ครับคนที่สื่อสารออกไปก็เป็นการสื่อสารทางเดียวนะครับอีกทางหนึ่งก็ตอบกลับมาโดยที่ไม่ได้พูดจาคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวก็อาจจะเกิดความคลาดเคลื่อนได้นะครับอันนี้ก็ต้องบอกพี่น้องประชาชนว่าเราก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการตรวจสอบการอะไรต่างๆของภาครัฐก็มีกระบวนการอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้เกียรติทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ผมว่าทั้งสองฝ่ายก็ทำให้เกิดกระแสที่หันมาสนใจทางด้านของพลังงานสะอาดนะครับซึ่งระบบตอนนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกครับก็มาแรงเนื่องจากว่าทางของประเทศสหรัฐอเมริกาเองนะครับทางของผู้นำประเทศเองเขาก็มาจากฝั่งที่ให้ความสำคัญเรื่องสิ่งแวดล้อมซึ่งตอนนี้เนี่ยทางของ ประเทศยักษ์ใหญ่เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าสหรัฐอเมริกาก็ยังคงเป็นประเทศที่ นำพาเทคโนโลยีแล้วก็เป็น ประเทศที่ยังให้ความสำคัญในเรื่องของสิ่งแวดล้อมยิ่งได้ผู้นำคนใหม่มาเนี่ย ก็ยิ่งดีนะครับก็ถือว่าเป็น อาจจะเป็นความโชคดีนะครับสำหรับตัวส่วนตัวผมเองก็คิดว่าทางของ ผู้นำคนใหม่เนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญเรื่องของพลังงานสะอาดและเรื่องสิ่งแวดล้อมมากนะครับเพราะว่าท่านเองก็มาจากฝั่งของการ รักนิยมนะครับก็คือดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมและของโลกนะครับอันนี้ก็ตอบรับนโยบายนะครับมาถึงสิ่งที่เราพยายามเหลือเกินนะครับที่จะทำให้เกิดขึ้นนะครับเราเองก็ เป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเทคโนโลยีนะครับเพราะฉะนั้นเรามี ศูนย์วิจัยมีเทคโนโลยีด้านพลังงานเป็น Center of Excellence นะครับแล้วก็เราก็ยังมี นักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษามีปริญญาโทและปริญญาเอกวิศวกรรมพลังงานและวัสดุด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ ต้องเป็น ผู้นำนะครับแล้วก็เราก็จะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีในการที่จะให้มหาลัยของราชมงคลธัญบุรีซึ่งเราก็อยากให้เป็น Green U นะครับเราก็มีโครงการต่างๆมากมายนะครับมหาวิทยาลัยที่ราชมงคลธัญบุรีเราเนี่ยรวมทั้งราชมงคลทั้งประเทศนะครับเราก็มีความตั้งใจนะครับที่อยากจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านพลังงานสะอาดซึ่งก็ตอนนี้นะครับมหาวิทยาลัยเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่โครงการที่ใช้รถบัสนะครับไฟฟ้านะครับที่ขนส่งนักศึกษาพยายามที่ให้นักศึกษาเนี่ยใช้ พลังงานจากฟอสซิลให้น้อยที่สุดนะครับเพื่อที่จะลดการปล่อย ซี โอ ทู ลดกลิ่นลดควันลดเสียงนะครับก็ตอนนี้ก็เราสำเร็จไประดับหนึ่งก็คือใช้ตัวของรถบัสขนาดเล็กหรือว่าไมโครบัสเนี่ยนะครับวิ่งในมหาลัยเราก็หนึ่งในเทคโนโลยีที่เรานำมาประยุกต์ใช้ในระดับสเกลมหาวิทยาลัยนะครับอีกอันหนึ่งที่เราได้ทำแล้วก็ได้ผลมากๆในตอนนี้ก็คือในเรื่องของ solar carport นะครับก็คือ Charging Station นะครับที่ Pilot Project เราก็เริ่มนำมาใช้งานแล้วนะครับตอนนี้ก็คือที่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับก็จะเป็นตัวของ Solar Cell Carport ก็คือพูดง่ายๆว่าตัวของพลังงานไฟฟ้าที่นำมาชาร์จตัวมอเตอร์ไซค์และรถกอล์ฟนะครับที่ใช้ในมหาลัยเนี่ยก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากตัวของพลังงานแสงอาทิตย์นะครับก็คือเรานำพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมาทำการเก็บในแบตเตอรี่นะครับก้อนใหญ่นะครับที่หน้าคณะวิศวกรรมศาสตร์ก็อยู่ที่ประมาณสักหกกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงเนี่ย นำมาชาร์จรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของ เจ้าหน้าที่และก็ของคณาจารย์ในคณะวิศวกรรมศาสตร์เป็น pilot เริ่มต้น แล้วก็นำมาถ่ายให้กับตัวแบตเตอรี่ในมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าซึ่ง แบตเตอรี่ชนิดนี้เนี่ย เป็นลิเธียมแมงกานีสนะครับลิเธียมแมงกานีสข้อดีก็คือมีน้ำหนักเบา นะครับแล้วก็สามารถที่จะ ชาร์จพลังงานได้เร็วนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือคุณมีความปลอดภัยก็คือแรงสั่นสะเทือนเนี่ย ต่างๆ vibration ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่ทำให้แบตเตอรี่เนี่ยสามารถระเบิดหรือว่าลุกเป็นไฟเองได้นะครับอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่เราคัดสรรมาเรื่องของความปลอดภัยของตัวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าซึ่งตอนนี้เนี่ย เราเองก็จะมีโครงการโปรเจกต์นะครับนำร่องนะครับก็คิดว่ามหาวิทยาลัยเองเนี่ยผมเองก็ได้นำเสนอให้กับสภาให้กับทางของลีนนะครับหรือว่าจากฝ่ายของการสนับสนุนจากงบประมาณจากมหาลัยนะครับเราเองก็จะทำการประหยัดไฟฟ้านะครับเพื่อรองรับในอนาคตในการขยายตัวของมหาวิทยาลัยเรานะครับโดยปัจจุบันนี้นะครับเราก็มีอาจจะโชคดีนิดนึงตอนนี้นะครับที่เราเรียนออนไลน์กันแต่ก็ยังคงต้องเดินระบบไฟฟ้านะครับอยู่มากมายซึ่งมหาลัยเราเนี่ยเห็นว่าธัญบุรีเนี่ยเราก็มีการใช้ไฟนะครับอยู่ที่ประมาณเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณประมาณสัก สี่ถึงห้า เมกะวัตต์นะครับต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็เคยมีช่วงพีคสูงสุดเนี่ยที่เราเคยใช้ไฟกันถึงประมาณสัก เจ็ดถึงแปด เมกะวัตต์ต่อชั่วโมงซึ่งเราเองเนี่ยก็อยากจะลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าไฟฟ้านะครับโดยที่ทางของสภาเองก็ได้อนุมัติงบประมาณนะครับเงินผลประโยชน์นะครับของมหาวิทยาลัยเพื่อที่จะได้มีเงินมาพัฒนาด้านอื่นนะครับเราก็จะ ลงทุนในเรื่องของ Charging Station นะครับก็คือจะให้นักศึกษาเราเนี่ยได้ใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับกันเยอะมากขึ้นนะครับแทนที่จะต้องซื้อรถนะครับมอเตอร์ไซค์น้ำมันหรือว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเข้ามาในมหาลัยเนี่ยเราก็จะทำ charging ของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไว้ให้นะครับแล้วก็มี ในการในผ่อนนะครับในระยะ เวลาที่เรียนในระยะเวลาสักสี่ปีเนี่ยนะครับก็จะผ่อนเดือนประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาทนะครับแล้วก็สี่ปีนะครับผ่อนเสร็จก็รถก็สามารถเอากลับบ้านหรือแม้กระทั่งขายคืนให้กับโครงการได้นะครับถ้าสามารถที่จะถ่ายให้กับรุ่นน้องรุ่นถัดไปนะครับในการที่จะผ่อนต่อได้นะครับซึ่งก็ พูดง่ายๆว่า ราคาที่ทำขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้กับนักศึกษาเราแล้วก็ลด ซี โอ ทู นะครับก็พูดง่ายว่าถูกกว่านั่งวินมอเตอร์ไซค์แต่ละวันนะพูดง่ายๆอย่างนี้กันเลยนะครับแล้วก็ นักศึกษาทุกวันนี้ก็นั่งวินนั่งซื้อรถมอเตอร์ไซค์ซื้อน้ำมันเนี่ยนะครับในการเติมเชื้อเพลิงเนี่ยวันนึงก็ เจ็ดแปดสิบบาทอยู่แล้วนะครับในการนั่งวินไปกลับสองเที่ยวสามเที่ยวเนี่ยครับก็ประมาณแปดสิบบาทต่อต่อต่อวันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ค่าที่นั่งวินนั่งผ่อนน้ำมันซื้อน้ำมันเนี่ยก็เอามาผ่อนมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับแล้วเราก็ทำ charging ไว้ให้นักศึกษาซึ่งก็ถูกกว่าการไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์น้ำมันแล้วก็พอ เปรียบเทียบกับค่าน้ำมันแล้วนะครับก็ รถก็ยังผ่อนไม่หมดเลยอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็ลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองครับไม่อยากให้ผู้ปกครองเองเนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายมากนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือช่วยในการที่จะ ประหยัดพลังงานแล้วก็ลด ซี โอ ทู ซึ่งก็จะทำให้มหาลัยของเรานะครับธัญบุรีเนี่ยก็จะเป็นผู้นำทางด้านของ Green University นะครับก็คือมหาวิทยาลัยสีเขียวที่ให้ความสำคัญเรื่องสิ่งแวดล้อมเพราะว่าเราเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนะครับแล้วก็เราเองก็พัฒนาระบบตัวนี้ขึ้นมานะครับในตอน ตอนนี้นะครับทางของทีมงานของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับแล้วก็ศูนย์วิจัยพลังงานซึ่งเป็น Center of Excellence ที่เราเนี่ยทำงานให้กับ ทั้งสมาคมพลังงานทดแทนสู่ชุมชนแห่งประเทศไทยนะครับให้กับหน่วยงานบริการวิชาการทำโครงการไร่ช่างหัวมันทำโครงการดอยม่อนล้านสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับหรือแม้กระทั่งโครงการของทะเลทิพยาธรนะครับของพระองค์ท่านเนี่ยที่จังหวัดสุรินทร์หรือว่าโครงการ บำบัดน้ำเสียบำบัดใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ทั้งไฮบริดทั้งกังหันลมทั้งโซลาร์เซลล์นะครับกังหันลมก็นวัตกรรมความเร็วลมต่ำนะครับที่เราก็ส่งเข้าประกวดที่เจนีวาด้วยนะครับต่างๆพวกนี้ครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับในตอนนี้ที่มหาลัยให้ความสำคัญในครั้งนี้แล้วก็คิดว่าก็จะเป็น Pilot Project นะครับ Pilot Project นี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่สำคัญมากๆนะครับในการที่จะนำ ตัวเทคโนโลยีนะครับที่นำ งานวิจัยนะครับ การพัฒนาตัวเทคโนโลยีของ Charging Station เนี่ยครับมาใช้ในระดับมหาวิทยาลัยซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามหาวิทยาลัยเราเนี่ยนะครับถ้าเรา ติดตั้งนะครับแผงโซลาร์เซลล์อาจจะทำเป็น solar carport นะครับก็คือชาร์จรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารถยนต์นะครับไฟฟ้าในอนาคตแล้วก็เป็นหลังคาที่จอดรถซึ่งเป็นนวัตกรรมตัวใหม่นะครับที่เราไม่ต้องใช้ metal sheet นะครับในการมุงหลังคานะครับเราจะใช้แผงโซล่าซึ่งเป็นออกแบบมาให้ป้องกันการรั่วไหลของน้ำฝนได้นะครับมาใช้ในโครงการเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็อย่างที่ที่ผมบอกไปก็คือ ผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการได้รับ อนุมัติงบประมาณนะครับจากเงินผลประโยชน์ของทางมหาวิทยาลัยมาทำโครงการนี้เนี่ยก็ถือว่าผู้ใหญ่ของมหาวิทยาลัยเรานะครับก็ให้ความสำคัญในเรื่องของพลังงานและสิ่งแวดล้อมและในเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่ายไฟฟ้านะครับซึ่ง เราเองเนี่ยก็อยากจะทำตัวโครงการนี้ประมาณสัก หนึ่งถึงสาม เมกะวัตต์นะครับซึ่งก็คิดว่าจะช่วยประหยัดไฟฟ้าของมหาวิทยาลัยเราได้ไปสักประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คิดว่าจะทำให้ตัวของโครงการนี้นะครับก็จะมีไฟฟ้านะครับจากพลังงานสะอาดนะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก ลดค่าใช้จ่ายไฟฟ้าสัก ประมาณเมกหนึ่งนะครับก็คิดว่า ต่อเดือนนะครับก็คงจะประหยัดงบประมาณได้หลายล้านบาทนะครับซึ่งโครงการนี้เนี่ย ก็จะ คิดว่าน่าจะ นำมาเป็นโครงการต้นแบบให้กับมหาวิทยาลัยราชมงคลทั่วประเทศนะครับหรือว่ามหาวิทยาลัยอื่นๆนะครับได้เข้ามาศึกษาดูงานนะครับซึ่งการดำเนินโครงการครั้งนี้นะครับเราก็อยากจะทำเป็นลักษณะของกึ่งงานวิจัยนะครับที่มี Center of Excellence ทางด้านพลังงานอยู่แล้วแล้วก็นำนักศึกษาระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกเนี่ยมาทำงานร่วมกับคณาจารย์ของพวกเรานะครับเพื่อที่จะนำองค์ความรู้นะครับมามาถ่ายทอดให้กับนักศึกษานะครับคณาจารย์ของคณะวิศวกรรมศาสตร์เองก็จะทำงานร่วมกับทางของ ฝ่ายของอาคารสถานที่นะครับซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญร่วมด้วยกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ นำตัวของเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยนะครับนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมในมหาวิทยาลัยของราชมงคลธัญบุรีนะครับซึ่งผมก็คิดว่าทางท่านอธิการเองนะครับท่านก็มีความรู้ความเข้าใจทางด้านของพลังงานนะครับแล้วก็ท่านเองก็เป็นผู้ก่อตั้ง นะครับคนหนึ่งของปริญญาเอกนะครับ Doctor of Engineer ทางด้านของวิศวกรรมพลังงานและสิ่งแวดล้อมนะครับและทางของคณะกรรมการนะครับและที่ปรึกษาเองนะครับก็ให้ความอนุเคราะห์ให้ความสำคัญแล้วก็มั่นใจนะครับในตัวของผลงานที่ทางศูนย์วิจัยได้ได้ทำที่ผ่านมานะครับแล้วก็ผมก็คิดว่าโครงการนี้ครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่ ตอบโจทย์นะครับนโยบายของรัฐบาลในการที่จะลดการใช้ฟอสซิลนะครับแล้วก็สามารถจะทำเป็นลักษณะโครงการของคาร์บอนเครดิตนะครับของมหาวิทยาลัยว่ามหาวิทยาลัยเราเนี่ย ก็สามารถจะลดการปล่อย ซี โอ ทู นะครับจากการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับจากการใช้น้ำมันของ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับที่มหาวิทยาลัย ลดการใช้เชื้อเพลิงนะครับน้ำมันได้ลงไปเท่าไหร่นะครับซึ่งเห็นได้ว่ามหาวิทยาลัยเราเนี่ยนะครับเราก็มีนักศึกษานะครับประมาณ สองหมื่น กว่าคนนะครับเราก็สามารถที่จะทำเป็นเฟสเฟสไปนะครับอาจจะเฟสแรกนะครับมอเตอร์ไซค์ก็อาจจะมีสักประมาณสักห้าร้อยถึง หนึ่งพัน คันนะครับในการที่จะ เริ่มต้นโครงการนะครับหลังจากนั้นแล้วก็จะขยายไปสู่ เจ้าหน้าที่นะครับอาจารย์พนักงานในมหาลัยที่เรามีหอพักมีอะไรต่างๆพวกนี้นะครับแล้วก็ จำเป็นที่จะต้องใช้รถน้ำมันนะครับก็พยายามที่จะลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็พนักงานมหาวิทยาลัยแล้วก็รวมทั้งคณาจารย์ที่อยู่ในหอพักหรือแม้ทั้งนักศึกษาที่อยู่ในหอพักของเราด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางของมหาวิทยาลัยก็ได้อนุมัติในหลักการนะครับให้ใช้งบประมาณผลประโยชน์นะครับของมหาวิทยาลัยแล้วก็คณะวิศวกรรมศาสตร์เองนะครับแล้วก็ศูนย์วิจัยและบริการด้านพลังงานของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับซึ่งเป็น ศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านพลังงานอยู่แล้วนะครับที่เราทำโครงการแล้วก็บริการวิชาการให้กับหน่วยงานต่างๆในทั้งระดับประเทศแล้วก็ระดับ ตัวของจังหวัดนะครับรวมทั้งมหาวิทยาลัยมาเป็นเวลาช้านานเนี่ยก็จะบูรณาการนะครับองค์ความรู้แล้วก็จะพยายามที่จะนำมาตัวเทคโนโลยีที่เหมาะสม นะครับรวมทั้งเทคโนโลยีที่ใช้งานแล้วมีประสิทธิภาพสูงนะครับและมีความปลอดภัยนะครับที่เราได้ทดลองใช้งานมาเป็นเวลาระยะ สองถึงสาม ปีแล้วนะครับก็จะทำให้โครงการนี้นะครับเป็นโครงการต้นแบบของมหาวิทยาลัยของรัฐนะครับที่เราเองก็คิดว่าจะทำให้เกิด การเรียนรู้นะครับถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านของ กังหันลมผลิตไฟฟ้าความเร็วลมต่ำแล้วก็มาไฮบริดกับตัวของโซลาร์เซลล์นะครับผลิตไฟฟ้านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็คิดว่า เป็นโครงการที่ดีนะครับที่ทางของ คณะกรรมการแล้วก็ทางสภามหาวิทยาลัยเนี่ยได้เห็นความสำคัญในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็เป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับที่เหมาะสม ที่มีความปลอดภัยนะครับให้กับ ที่ต่างๆได้มาเรียนรู้งานกันแล้วก็ได้มาศึกษาดูในเรื่องของ Green University นะครับที่โครงการของมหาวิทยาลัยเนี่ยได้ทำโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นต้นแบบนะครับแล้วก็อาจจะเปิดให้พี่น้องประชาชนนะครับแล้วแล้วก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้ามาศึกษาดูงานได้นะครับซึ่งก็คิดว่าโครงการนี้นะครับก็จะดำเนินโครงการนะครับภายในปีนี้นะครับแล้วก็ตัวโครงการเนี่ยก็น่าจะใช้เวลาในการดำเนินการเนี่ยไม่น่าจะเกิน สามร้อยวันนะครับหรือประมาณสักปีหนึ่งนะครับก็คิดว่าจะเป็นโครงการต้นแบบที่ดีครับให้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลและก็มหาวิทยาลัยราชมงคลที่อื่นมาดูงานรวมทั้งพี่น้องประชาชนด้วยครับผมครับ
ครับผมถือว่าเป็นความคืบหน้านะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสร้าง Pilot Project นะครับที่จะช่วยเรื่องของพลังงานนะครับ เอางานวิจัยต่างๆเอามาสู่การใช้งานจริงและทำให้เห็นว่าจริงๆเนี่ยการพัฒนาในรูปแบบนวัตกรรมเทคโนโลยีแบบนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราคนทั่วไปหรือคนที่อยู่ใกล้ชิดหรือในองค์กรบางส่วนเนี่ยสามารถที่จะได้มีโอกาสในการใช้งานเพราะบางทีเนี่ยเรามองว่าเราต้องมีเงินทุนมากมายจำนวนมากถึงจะได้ใช้งานแบบนี้แต่จริงๆเนี่ยเป็นกระบวนการเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาเพื่อเปิดโอกาสให้ให้นักศึกษาที่ได้มีโอกาสในการที่จะเข้ามาใช้ด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวเรามาติดตามในเรื่องของ
ครับ
Pilot Project นี้กันต่อว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรความคืบหน้าจะเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็ประสิทธิภาพในอนาคตจะยังไงกันบ้างนั่นเองนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วอาจารย์ครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาอัปเดตมาวิเคราะห์มาเติมเต็มในเรื่องของเทคโนโลยี
ครับผม ครับ
นวัตกรรมในมุมมองของนักวิชาการให้ได้ติดตามกันด้วยเช่นเดียวกันมาเรียกคุณอาจารย์ของเราเป็นอย่างสูงนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับแล้วเจอกันอาทิตย์หน้าครับผม
ครับผมนี่คือท่านวิทยากรของเราในรายการนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิรชัยโรยนารินทร์อาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีและประธานที่ปรึกษาสมาคมพลังงานทดแทนสู่ชุมชนแห่งประเทศไทยครับพร้อมกับหมดเวลารายการ Energy Saving ในวันนี้แล้วนะฮะเจอกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมครับวันนี้ผมปิยพงษ์ กันวายพร้อมด้วยทีมงานที่ออกอากาศในตอนนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
Energy Saving สนับสนุนรายการโดย ศูนย์วิจัยพลังงาน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี